รู้นะนี่
เอ้าธุรกิจมืดไม่มีใครรู้ดิ
เหมือนนี่
ธุรกิจ
เหมือนที่ตอนนี้
ธุรกิจมืดร้านเจ้าของนี่แหละพี่น้อง
เออ
หลายคนอาจจะรู้ว่า
ได้นะ
บอบบี้มีร้านอาหาร
ตอนนี้
ใช่ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
ร้านบอบบี้เองแต่ไม่ได้โปรโมท ตอนนี้ไหนจะมาโปรโมท
เปิด ปุ้ยเปิดมานานยัง
เพิ่งเปิด
เพิ่งเปิดประมาณเดือน
บ่ฮ้อนหอดเดือนซ้ำ
กว่าๆไม่รู้ว่าถึง
มึงเปิดไฟอีกบ่
เปิดมือที่ว่าเขาไปร้านนั้นกรุงเทพนั่น
อ๋อเออ
พี่นั่น สลัด
อ่านคอมเมนต์ให้ก่อนเด้อ
บักเบนกับจะเป็นอีหยังกูเหลี่ยมตา โอ้ย
โอ้ยทายปูกับหลานไป
โอ้เอาให้ผู้ขาเนาะบักกับแก่เอ้ย
เสียงแน่ มันคือมือสองเลยโน้ตสับลายปืนทางดังนะ
นี่พลังเหมือนเห็นบอดวิวเนี่ย
พูดกันปะอะไรก็ได้ อันนี้คือกันลา
นุ่นเบิ่งบ่ดาวเนี่ย
มันมาอยู่ในนี่ดอกมันอยู่
บอสโนตทาแป้งด้วยค่ะเขาบอกอ๋อ
ในตัวสอบผม นุ่นเขาเบลออันนี้
อะไรนะ
ทาแป้งด้วยค่ะเขาบอก
นั่นเห็นบ่ เพิ่งอันนี้เสียพี่น้องยังไม่ได้เห็นอย่างอยู่อาบน้ำแล้วก็ออกมาเลยไปท่าจิ้มท่าอย่าง อันนี้เป็นร้านแจ่วฮ้อนของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับพี่น้องเนื้อมันบ่สุกได้ดีเอาไฟขึ้นอีกบ่
เบนออนไฟที่ไหนเลย
เอาน้ำเติมจักหน่อยบ่มันข้นโพดนิดนึงบ่
เออทีในบึงมันจะเป็นแบบนี้ เอาไฟขึ้นนะ
เดี๋ยวน้ำในผักในหมูก็ออกก็จะพอดี
อาราม
โอ้
น้ำในหมูจะสลายอีกพี่ คุณพี่ใจเย็นคุณพี่
ร้านอยู่แถวไหนเนาะ
อยู่ตรงข้ามโรงเรียนเมธานีโดนเลี่ยงเมืองขอนแก่นเลยครับ
เออ
อ่าเรื่องเมืองครับ
ตรง ได้ยินบ่เนี่ยได้ยินเนาะ
ได้ยินค่ะ
นี่ค่ะ
คือสิบอย่างนี้
ขอบคุณครับ
อ๋อ
เอาแห้งกันแล้ว
มันมีเสียงไหมว่าหมาย
อีกว่าโดนใกล้แล้ว
ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้กินข้าวไหมน้ำซูดอก
ใกล้เด็กปัวกันแล้ว
เขามาอ้อมกบติบอสโนตเขาว่า
ผมเงินไหลคือมีบานหักฉันดิ
คืออยู่เนี่ย
ยังไงคือมีบานหักด่าคนไปทัวไปเทียบปะนี่ยังมีผู้หักอยู่
บ้านฮักใส่ โอ้แต่มึงโพดากูก็ยังมีดอมถุงปุ๋ยขาดดอกภาคมึงเอ้ย
เออ
เอ้ามือ12คุณลูกเกียร์มาตัวนี้
วันนี้วันที่พรุ่งนี้ 11
อุ้ย
มันบอก
โอ้ยแล้วเบ
อ่า
ฟินอีกแล้ว
ปาก
ลง
พี่อุ้ยโอ
เบล่ะ
มือลงไป้
เบล่ะ
เอาไม่เบทำไม
12คุณลูกแก้วมานี่
ใช่
พี่เราไม่อยู่กรุงเทพไม่ใช่หรอ
อยู่เหมือนเดิมนี่แหละ
เออ
ไม่ต้องอยู่ดอก
เดี๋ยวปากคนก็เป็นปันดงมัน
คุณลูกแก้วจะมากินข้าวบ้านบอสบี้วันที่2นัดแล้ว
ลูกแก้วก็บอกว่าให้พี่ทศมาด้วย
จะต้องมา
ไม่มามาทำไมไม่อยากเป็นกของอจอบต
เอาหมดตัว
ดีแล้วล่ะ ปล่อยเขาเด็กเขามีความสุขบ้าง
โถน้ำกูมืด บอกให้มันลองเกรงใจกันเรื่องกัน เมื่อยไปเลยกับโทษน้ำเฮา
เป็นจีกำลังมากำลังเริ่มได้แล้ว
เดี๋ยวเจอกูอีกว่าโดน
บอดอก
ขอบคุณครับ
มาเลยครับ
เมื่อนี้ก็สินอนสิหยังกูสิแคบลงอยู่ข้างใน
ฮัลโหลพี่หนุ่มมีหลักฐานไหม
เขาบอกว่าน้องบิ๊กจะเข้าฟิตเนสกินผักเยอะๆนะคะเขาบอก
เศร้า
ฉันถอดเสื้อนิดเดียวหนึ่ง คือทักมาอะไร
เขาว่ารอกินค่ะ
ต้นซาไปสั่น
คนซาบายนั่นหลายใจ คนมันใบมันใหม่ มาเด้อมากินแจ่วฮ้อน
สวัสดี 5,000 ท่านด้วยนะคะ
มาเบิ่งอย่างหลายเด้
มาเบิงอย่างน้อเบิงเขากินข้าวแดงน้ำกันค่ะ
สเต็กนี่ว่ามันเนี่ย
อย่าไปแสะเขาหลาย
เอา เสียอีหยังหยอกน้องนี่ซื้อจะเป็นหยัง ไม่ได้กินอย่างแหมอายน้องกันแหมถ้าเขาไม่รักเขาไม่เอาขนมมาฝากเธอยังไม่ได้เลยนะ
คำว่าหมู่บ้านไข่พะโล้มัน
เขาอยากหลอกเจ้าซื่อล่ะ
อีกแล้วเตะ
เขาอยากหลอกล่อเจ้าซื่อล่ะไม่ให้เจ้าโกรธเขา
สิมาโกรธอีหยังไม่ให้เกียรติผู้ใดเก
เขาก็ต้องเปิดเขาก็ต้องเปิดทางให้มันแบบว่าเลิศๆเนาะ
เบ้าไป
ต้องเชื่อมสัมพันธ์เด้ระหว่างไทยลาว สะพานไทยลาวไปเห็นติสะพานมิตรภาพไทยลาว
เขามา เบิงบอลโนน
สองไฟยังสูงไปเป็น สองไฟเป็นหนีไปเลย สูงไป
ว้าวสุกแล้ว ยังปานไหนยังแดงๆยังไม่
มีเดียมบ่
เยี่ยมเลย
เดี๋ยวตื่นทำหา
ปู่โน้ตน่ารักมาก
เขาบอกคุยเลย บอกให้กูได้ยางกูซุนเราได้วันนี้
พี่เอาผมพี่กินผมเอง
ไม่กินเดียวเลย เอาใส่ถ้วยคนละ
อะไร
เสียบไปหรอ นี่อร่อยนะ
เห็นไหมล่ะ
อร่อยอร่อยอร่อย มันนัว
ไม่ต้องมีน้ำจิ้มเลย
ใช่
ใครอยากมาอุดหนุนบอบบี้มาเลยร้านนี้เลย ตลาดข้าวหมูจาก อยู่ตรงขามโรงเรียนเมธานีดล โรงเรียนเมธานีดลขอนแก่นตรงข้ามเลยเปิดถึง
บอสบิ๊ก
เขาเปิดถึงจะมุ่งกับร้านห้องไหน
ครัวปิด5 ทุ่ม
เปิดตั้งแต่กี่โมงถึง
ครัวปิด5 ทุ่ม
11 โมงเช้าค่ะ
มาเลย
นอกจากจะฮอตมีอะไรอีกไหมฮะ
แล้วก็อาหารตามเมนูค่ะพอได้แบบนั่งทานเล็กๆน้อยๆ
อยู่ตรงไหนคะ
เอาบอก
บอกเมื่อกี้นี่
บอกไปไม่งาน
บอกรับเนื้อคือศูนย์เหรอเนี่ยนี่
เอศูนย์บาหวานสิคืน
บอกผู้ใด
บอกเจ้าของนี่ละ
ยังไม่ขึ้น
มันสุกกันบอลเรื่องไหน
สุกบ่นี่
สุกมันดีแข็งแบบ เอาหน้าตาอีกมันจะได้สด
น้อง เข้มข้นมาก เอาบอกต่อครับบอกสวนแล้ว
อนาคตจะมีฟิตเนสตรงนี้ด้วยนะคะ
ว่าสีบอกี่ขอเล่น อะไรนะ
อนาคตจะมีฟิตเนส
ฟิตเนสโอ้
ค่ะฟิตเนสมีค่ะ รองรับบอสบิ๊กทุกอย่างเลยค่ะ
ยิ้มไปห้องเงิน
มาหัวฉันจะกับฟิตเนสอีหลีเหรอพี่โน้ต ฉันจะออกกำลังกายแล้ว
แล้วก็จะ
เบนปิดไฟเลยเร็ว
วันที่3 ตุลาพระแม่ธรณีบีบมวยผมองค์เท่าองค์จริงหล่อทองเหลืองค่ะจะมาประดิษฐานที่นี่ค่ะสูง170 เซนค่ะ หล่อแล้วรอขัดเกลาอยู่ค่ะ
ครับ
ก็จะมีพิธีบวงสรวงตอนเช้าค่ะ
ใครอยากมาอุดหนุนมาเลยร้านนี้ CU ขอบคุณนาย
เรายังไม่พูดถึงชื่อร้านนี่คือ
CU ถ้าหาหมดไม่เจอ
อร่อยมาก
ค่ะ
ตรงข้ามเลยครับ
นัวมาก
เบนไม่เกียเบน
อยากกินแต่ว่าอยู่ไกลจ้า บ่ต้องห่วง
ทรงไหน
มือนี่ส่งได้อยู่
มาดูแพ็กเกจหน่อยเนี่ย
ส่งออนไลน์ทั่วประเทศเลยค่ะ
ปลาหมูให้นายเบนเอาน้ำส่งให้เบนนะ เจียวฮ้อนอันนี้เป็น น้ำซุปสำเร็จพี่น้องผู้ใดอยากสร้างก็สร้างรวด บอกเลยว่า เบนซองไฟพี่อุ้ยสมัยนะอย่าให้ดูสีมันอ่ะ
ส่องไฟแสงหน่อย
ก็มัน
มันต้องแต่แข้งกล่องใช้
เนี่ย เบิ้งเดี๋ยวพี่น้อง
ดูนี้
คือไม่ต้องเป็นแจ่วฮ้อนสูตรนี้เลยบอกว่าไม่ต้องใช้น้ำจิ้ม
เป็นน้ำจิ้มในตัว
หมอตอนมีแจ่วไม่เจออย่างดอก
มันนัวแล้ว
ถ้าเกิดอยู่ขอนแก่นอย่ามากินเลย มากินเลย ร้านบอสบิ๊กเองนี่แหละมาเลยพี่น้อง อันนี้ขายส่งถึงบ้านเลยเนี่ย มีคนอยากได้ไหมแต่มีน้อยนะใครอยากได้คอมเมนต์เข้ามา
มีแค่100 ถุงเองนะ
มีแค่100 ถุงนั่นแหละ ใครอยากได้คอมเมนต์เข้ามา ถุงนี้ หนักมาก750 กรัมนะเนาะ
ใช่ค่ะ
750 กรัมพี่น้องใครกินมาหลายปีแล้วใครติดตามจะรู้ว่า
ทำลอยก็ได้
แจ่วฮ้อนของคุณนายนี่กินมาหลายปีแล้ว
ไม่ได้แล้ว
จนว่าเป็นหุ้นส่วนกับพี่น้องตอนนี้เป็นหุ้นส่วนกับพี่อันฟินแลนด์นั่นนี่ร้านนี้นะเพราะฉะนั้นแล้วใครอยากอุดหนุนมาเลยมากินเลย ซ้ำร้านบอสบิ๊กว่าเป็นบอสบิ๊กเป็นหุ้นส่วน มากินเลย มากินเลย
อร่อยมาก
แซ่บอีหลี
นัวหัวหลกพี่น้อง
ใค รไม่เคยกินอ่ะบอกเลย พอเคี้ยวติดใจแน่นอน นัวหัวหลก
ส่งบาง
เหมือนพี่โน้ตเลย
ไม่ต้องไปป่นกบนะคะ
มันขึ้นอยู่มันขึ้นอยู่ เดี๋ยวลองอันนี้มันอีซ่า
พี่น้องบอกกล้ารีวิวไปทัวร์ไปเทียบเรื่องของบอสบิ๊ก แต่แม่นรีวิวสไตล์พี่เนี่ย
ส่งไป
น่ากินเลย
อร่อยมาก
ได้ไหม
ปาเก็บไปกูได้
จะป้าให้
มันนั่นขึ้นครับ นี่เลยนี่
มาละ
ขึ้นยัง
โอเค
หมุนขึ้นแล้วค่ะ
ใครจะรับบ้างอะ ขอไอ้ผมอยากเท่แบบเป็นแมวเขาเท่ใส่เท่สวยเลยบอกไม่อยากโชว์หนามันไหม
ได้ มันต้องเป็นถ้วยใหญ่
อ๋อ
อ่ะแล้ว
ได้ได้ได้
เออใช่
ขอสวยว่าเท่แบบมันได้เยอะมาก วิธีการทานนะพี่น้องก็ต้อง ไม่ต้องใส่น้ำนะคือเทลงไปเลยแล้วน้ำจากหมูจากผักมันจะกลมกล่อมเอง กินเยอะนะแบบปลาเยอะๆจะได้มีแรง มาติดตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ลองเห็นงานที่เรา
ไม่ต้องทำงานแล้วคลินิกก็ปิดไปเถอะ
คลินิกไม่ต้องเข้าแล้ว
กินเงินเก่าไปเถอะไม่ต้องทำงานละคลินิกก็ปิดกิจการไปเลย
เราจะหาเลี้ยงใช่ไหมล่ะ
ได้ เอ็นน้ำบุตรถามว่าในบุญกระดอก ใครก็ไปเห็นน้ำมันน้ำมาตัวเห็นน้ำบุตรถามพวกแกอยู่ละ ทำกับบุตรเท่ามันได้บุญกระดอกกระเดีย เบนถือเราจะเทให้มันดูน้ำเข้มข้นมาก แล้วแบบ พี่น้องเป็นเจ้าห้อนสูตรที่แบบว่าไม่ต้องใช้น้ำจิ้มอ่ะ750 กรัมเด้อ ไปใกล้เบนยกขึ้นไปอีกไปใกล้จอเลยพุ่นยกไปพุ่นอ่ะนี่มึงอย่าแค่ไม่ต้องแค่ไม่ต้องความเป็น เนี่ย พี่น้องมึงที่ล่ะ ถ้าใครแบบว่ามันเผ็ดไปก็เอาน้ำใส่ได้อีกเด้อแล้วแต่คนชอบ บางคนมากินแต่ว่ามันบ่เผ็ดแห้งดอกเผ็ดพอดี
เป็นสมุนไพรไหม
เป็นสมุนไพรเดี๋ยวให้ดู ความเข้มข้น เนี่ย ดู ไม่ต้องใช้น้ำจิ้มเลย พี่น้องไม่ต้องทำจิ้มเลย เอาไปทำกินเองอยู่บ้านเลยเนาะ สมุนไพรเยอะมาก ดีต่อสุขภาพ นัวแห้ง
สมุนไพรเยอะเหมือนกับ ยาสีฟันฟินเดนเลยพี่น้อง
เอา FC หลายๆคนอยู่
ได้ค่ะ
ห่อนี้เด้อ100 บาท
มาก
โชว์เป็น100 บาท บอสพี่เป็นหุ้นส่วนเองอันนี้100 บาท ค่าส่งห่อแรก50 บาท ห่อต่อไปค่าส่งห่อละ10 บาท
เออ
ห่อนี่ต้มกินเบิร์ครอบครัวเลย ห่อละ100 บาท ใครจะเอาจิ้มลิงก์เลยที่ผมปักหมุดให้จบ
ลิงก์ตรงด้านล่างนะคะ
ขอบปูไม่ได้เอาไปไกลแต่ไม่หน่อย
คลิกเสร็จนี้นะคะ คลิกเข้ามาตรงลิงก์แล้วส่งข้อความมาได้เลยค่ะพี่
เอาอร่อยเบนเอาไฟขึ้นหน่อยครับ
กดส่งข้อความนะคะ
เบนเอาไฟขึ้นให้พี่หน่อย
ว่าสนใจค่ะ รับกี่ถุงนะคะพี่แจ้งได้เลยนะคะ
ถุงละร้อยเด้อถุงละร้อยพี่น้องแซ่บคัก
ไม่เอาขึ้นมา
มีเนื้ออยู่บ้านโยนลงเลยอร่อยมาก ใครยังไม่กินน่ะ ใคร ยังไม่กินอย่าเพิ่งซีแหงแก่นะเพราะอันนี้อร่อยมากจริง ชีวิตนี้ต้องได้กินเพราะมันอร่อยมาก แล้วมันกินมันแบบดีกว่าครับ มันหอมเป็นคนไพ่พี่น้อง จริงๆเนี่ย เลือด ห่อละร้อย ค่าส่ง50 บาทห่อแรก
50 บาทห่อต่อไปห่อละ10 บาท
10 บาท
นะคะ
10 บาท
พี่ทักไปเลยนะคะทักไปเลยนะรับกี่ห่อรับกี่ถุงนะคะ นี่ค่ะ
เนื้ออร่อยเสยแล้ว
ถ้ารับ2ถุงพิมพ์ว่ารับ2ถุงได้เลยค่ะ
จิ้มเลย
เดี๋ยวมันเหนือสุกก่อนเหนือ
ถุงละ100ครับเบนโชว์น้ำซุปเลยคนโชว์หน่อยความเข้มข้นมัน อร่อยมาก
เป็ดนะ เป็ดนัดพ่อพาลูกมากินข้าวพะนะ
ไป
โอ้ยแคปชั่นมึงนี่แม่
เป็นไง
พ่อพาลูกดิ
ข้อความ
บักเบนว่า บักนี่ว่าพ่อพาลูกกันเนี่ยปู่พาหลานมาทานข้าว